การแสดงน่ะมันคือการโกหก
Every night, what if there's something more?
สวัสดีแฟนๆ 98 EDS ด้วยนะคะ อยู่กับเอม EDS Movie Time เช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะมีมาฝากกันถึง 3 เรื่องด้วยกันนะคะ การันตีความสนุกแน่นอนนะคะ เรื่องแรก Mother Gamer นะคะ เกมเมอร์ เกมแม่ ภาพยนตร์ไทยนะคะเอาใจวัยรุ่นแน่นอนเลยดารานำของเรื่องนะคะ
ทำไมลูกถึงเห็นแก่เงินมากกว่าอนาคตของตัวเอง
มีตั้งแต่น้องต้นหนน้องบอส AF7 รวมถึงตัวแม่อย่าง
เล่นเกมจะได้เงินแค่ไหนกันเชียว
775,000 บาทครับ
พี่อ้อมพิยดาก็มานะ เรื่องเกี่ยวกับโอมนะคะเขาเลือกความฝันอยากจะไปเป็นนักแข่งกีฬา
กอบศักดิ์ครูจะตั้งชมรมอีสปอร์ต
จริงปะ
e-sport ระดับประเทศ ซึ่งแน่นอนว่าคนเป็นแม่ต้องไม่เห็นด้วย
นี่เหรอครับครู ทีมเรา
ทีนี้คุณแม่นะคะก็แสดงโดยพี่อ้อมพิยดาเนี่ยจึง
ก็โอเคนะ ครูยิงเดี๋ยวหนูแทงให้ครูยิงแล้ว
เล่นอย่างกับไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กอย่างนี้เนี่ยครูจะต้องฝึกเล่นเกมนี้ครบ
หาวิธีการสั่งสอนลูกคือเป็นวิธีที่มันเก๋มากไปตั้งทีม ROV นะคะแล้วก็ดึงเกมเมอร์สุดเกรียนเข้าทีม
1,000 เกม
มารอดูดีกว่าว่าทีมแม่หรือว่าทีมลูกจะชนะไป มาตอนที่เรื่องที่ 2 อันนี้เปลี่ยนแนวกันบ้างดีกว่า เอ็มเองเนี่ยต้องดูเลยเป็นภาพยนตร์ที่แน่นอนว่าจะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนเลยนะคะ The High Note ไต่โน้ตหัวใจตามฝันนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องราว feel good ใครดูต้องยิ้มตามได้ค่ะ เกี่ยวกับแม็กกี้นะคะ ซึ่งนำแสดงโดยเธอคนนี้ ดาโคตาจอห์นสันนะคะ หญิงสาวที่ผู้ชายหลายคนใฝ่ฝันนะ เพราะว่าดูจาก Fifty Shades of Grey นะคะ เธอสวยมาก ๆ เลย เรื่องราวของแม็กกี้ค่ะ เป็นผู้ช่วยส่วนตัวนะคะของนักร้องดีว่าสาวใหญ่แห่งลอสแอนเจลิสค่ะ ที่เขามีความฝันนะ แล้วก็แรงบันดาลใจตั้งแต่เด็กเลยว่าเธอเนี่ยอยากจะเป็นโปรดิวเซอร์เพลงอ่ะก็ไปลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอได้นะ ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ The High Note เอ็มเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะสร้างพลังให้กับใครหลายคนได้ค่ะ มาตอนที่เรื่องสุดท้าย in trend สุดๆ เลย ภาพยนตร์เกาหลี พูดถึงเรื่องราวของ Life Coach เหมือนรู้เลยนะว่าบ้านเราตอนนี้มีเรื่องเกี่ยวกับ Life Coach อยู่นะ Specialactors ค่ะ เล่นใหญ่ใจเกินร้อย เรื่องราวสุด in trend ค่ะ ของขบวนการ Life Coach ในภาพยนตร์ฮาสุดป่วนเลยนะคะ นี่คือภาพยนตร์ที่กำกับโดยผู้กำกับคนเดียวกันกับ One Cut of the Dead หรือว่าชื่อภาษาไทยของเขาซอมบี้งับงับงับจะสนุกแค่ไหนต้องติดตามในโรงภาพยนตร์นะคะ แล้วก็มาถึงตอนที่ทุกคนรอคอย เพราะว่าเราก็จะแจกตั๋วหนังกันแบบนี้แหละทุกสัปดาห์ เกมกติกาของเราก็จะต่างกันไป week นี้ง่ายมากเลยอ่ะ ง่ายจริง ๆ นะ เพียงแค่คุณเนี่ยแชร์คลิปของเรานะคะ เปิดเป็น Public สาธารณะนะ และบอกหน่อยว่าคุณผู้ฟังนะฟัง 98 EDS ผ่านช่องทางไหน ไม่ว่าจะเป็นในรถ FM 98 เว็บไซต์ก็ได้หรือว่าแอปพลิเคชัน รวมถึงบอกชื่อเพลงกับชื่อศิลปินที่คุณผู้ฟังนะคะชื่นชอบ แค่นี้เลยนะคะ แล้วก็รอรุ้นรับตั๋วหนังจากทาง Major Cineplex สัปดาห์นี้แจกด้วยกัน 3 รางวัลนะคะ รางวัลละ 4 ใบ รวมทั้งสิ้นก็คือ 12 ใบเลยนะ อยากร่วมสนุกกับเรานะคะ ก็เข้าไปได้เลยที่ Facebook ของ 98 EDS แล้วก็แชร์คลิปนี้เลยค่ะ